สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวออสตูด ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับ มหาโค้ชทีมเบจิต้าต้าต้าหรือพี่เตี้ยหมาตื่นกลางคืนหมาหอนพี่เตี้ยไม่นอนหมาหอนทั้งคืนของเรานะครับ และรอบนี้พี่เตี้ยเบจิต้าของเรามาพร้อมกันหลายตัวโคตรๆแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะจัดพี่เตี้ยหมาตื่นตัวไหนมาดี แต่ที่แน่ๆพี่เตี้ยหมาตื่นตัวนี้ ตึงโคตรๆเพราะว่าติดพี่โกคูมาด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็พี่เบจิต้าเบบีนะฮะเบจิต้าขั้น3เนี่ย <laughs> ในช่วงตอนนั้นคือมันทำยากเหี้ยๆเลยนะฮะโอ้โหไม่อยากจะคิดว่าตอนนั้นเนี่ยผมเสียเพชรไปเท่าไหร่กับตัวนี้ และที่สำคัญเลยมันคือเพชรพิเศษที่ทางหมาเด้าไม่เงาออกไปตอนนั้นอะถ้าใครจำได้ความเจ็บปวดตอนนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะฮะส่วนเบจิต้าตัวนี้ก็คือเบจิต้าบูสเจ็ดดาวเป็นตัวละครที่เอาไปอยู่แล้วเพราะว่ามันตึงมากๆและก็มีเบจิต้าริงแดงเจ๊ยกๆนะฮะ ใช่นะครับลิงนะครับ <laughs> ลิงแดงเจ๊ยกๆก็นั่นแหละครับเราก็ต้องเอาไปนะครับเพราะว่ามันคือลิงนะฮะ ไปดูลิงกันดีกว่า
น่าสลดจริงๆที่เห็นเจ้าคิงคอง มันร่ำร้องลิงคิงคองลิงคิงคองลิงนี่ละลิงนี่ละลิงจริงจริงลิง
เอ้ยอย่าร้องเยอะได้ไหมพี่ร้อนหูชิบหาย <laughs> ช่วงนี้เลื่อน TikTok ไปก็เจอแต่เพลงเนี่ย <laughs> เศร้านะเว้ย ยังไงก็ขอคนละ1ไลค์1 subscribe เพื่อเป็นกำลังใจความเศร้าให้กับพี่ด้วยนะครับเพราะพี่นั้นจัดมันหนักหน่มและหนุกหนานจริงๆอ่ะ <laughs> กว่าจะได้ขนาดนี้พี่ต้องเสียหลายน้ำกันเลยทีเดียวไม่ใช่ เสียหลายเวลากันเลยทีเดียว <laughs> เสียเวลาดิใช่นะฮะในรอบนี้เราจะมาทดสอบ damage กันก่อนว่าเบจิต้าตัวไหนจะตึงที่สุดในบรรดาเบจิต้า4ตัวนี้ เรามาวัดกันเลยดีกว่าแบบคมๆพี่เบจัดไปเลยก่อนอื่นก็ต้องไปลูกสอง
5 minutes later.
อีดินเหมยอีดินเหมยอีดินเหมยชอบตอนนี้มาสนับสนุนโดยอีดินเหมยบริการรับฟาร์มสุดตึงจริงๆเราจะเข้ามาไม่ได้เข้าบริการรับฟาร์มหรอกนะแต่บริการของเขานั้นมันตึงจริงๆลองเข้ามาดูนี่นะฮะบริการรับฟาร์มนะครับก็จะมีบริการรับฟาร์มระหว่าง Blox Fruits และ All Star อย่างผมก็ต้องเรียก All Star สิครับเนี่ยแล้วก็มีบริการรับฟาร์มมากมายที่อยู่ในนี้ในอนาคตก็มีหอคอยด้วยนะเขาบอกคำเดียวว่าตึงจัดกันเลยทีเดียวครับและเข้ามาที่ตัวละครก็มีตัวละครในนี้อีกมากมายที่ให้หลายคนนั้นเลือกสรรกันเลยทีเดียวพร้อมกับเทพเบียวและไข่100ของเขาโอ้โห ตึงๆนะครับตึงๆแบบเสียงหลงไอ้เหี้ย <laughs> ตึงเปี้ยเปี้ยและที่สำคัญเลยนะครับร้านนี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเพราะว่ามีผู้ติดตามหน้า Facebook 100,000 คน ใช่โคตรตึงแล้วก็มี YouTube ของเขาด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม YouTube อีดินเหมยกันด้วยนะครับ stream ทุกวันกันเลยทีเดียวบอกคำเดียวถ้าใครอยากได้ยินเสียงแอดมินอีดินเหมยนะครับสุดเกเรก็สามารถเข้าไปที่หน้า YouTube ของเขาได้เลยเนี่ยลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะ วิทยาเลียนพัน ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ <coughs> เราก็ถึงช่วงเวลาที่จะวัด damage ของเบจิต้าทั้ง 4 ตัวละครเนี้ยว่าตัวไหนจะตึงที่สุดในบรรดาเบจิต้าทั้งหมดกันนะ เรามาดูกันนะครับ ตัวที่ 1 ไม่ต้องอัปเกรดก็รู้แล้ว เพราะว่าเป็นตัวละครที่ตึงที่สุดในบรรดาเบจิต้าที่ใหม่ล่าสัสๆแล้วล่ะ <laughs> ก็ต้องเป็นตัวนี้แน่นอน และรองลงมาก็จะเป็นเบจิต้าพี่เตี้ยมาตื่นผมสีฟ้า และรองลงมาอีกก็จะเป็นลิงเจ๊กเจ๊ก ลิงเจ๊กเจ๊กมันจ้องจะเล่นตูดคุณอยู่ แล้วก็อัปเกรดเข้าแบบเบ้าหน้าแบบเบิ่มคลือด้วย damage 2 ล้าน ไอตัวนี้ไม่ต้องอัพก็เป็น100 ล้านอยู่แล้ว ยังไงใครๆก็รู้ และตัวละครต่อไป เป็นตัวนี้ แล้วก็อัปเกรดไปก็2 ล้านเหมือนกันดีกว่าแม่งโคตรตึง และตัวสุดท้ายที่มหาโคตรทำยากสัสๆและ damage ของเขา <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโคตรน้อยเลยเนี่ยดู damage อยู่ที่1 ล้านนะครับ ตอนนี้ก็รู้อยู่แล้วครับผมว่าจะเอาตัวไหนออก1 ล้าน2 ล้าน อันนี้100 ล้าน และอันนี้2 ล้าน <laughs> ลาก่อน ไอเบจิต้ากาไก่เอ้ยทำก็ยากตัวมึงนี่อย่างกากเลยสัตว์เอ้ย บอกแล้วอย่าพูดคำหยาบเยอะ YouTube ไม่ชอบอ่ะ <laughs> เศร้าเว้ย และแล้วเราก็ตัดข้ามมาในช่วงในเกมแบบโคตรตึง เราก็ทำการปั๊มเงินก่อน แล้วก็ตัวละครกันต้นเกมนั้นดูราคาสิครับ 46,000 10,000 1,000 10,000ไอ้จี้ตอนนี้ผมต้องใช้ เบจิต้านะฮะ ลิงแดงทำการกันต้นเกมอยู่ให้อยู่หมัด ผมก็จะทำการอัพเงินให้ถึง1,000นะฮะ เพราะว่าเขาลงที่ 1,000นะครับผม ขั้นตอนแรกนั้น เราก็ทำการกันต้นเกมได้อย่างอยู่หมัด ด้วยใช้เบจิต้าลิงแดงที่วางอยู่บนนภาอยู่บนเขาตรงนี้นะครับนะนี่มันลิงลพบุรีไอ้เสื้อผมก็วางไว้ตรงนี้เลยเอ้ยขอเงินอีกนิดดิ เอ้าเมื่ออัพเป็นแล้วเนี่ย เราก็ต้องอัปเกรดเขาเพื่อตี full power และที่สำคัญเลยในการอัพตี full power นั้นแล้วก็ โอ้50,000บอกคำนี้ว่าเจ็บจี๊ด <laughs> ไอ้เชี่ยวางกันแรกไปก่อนก็ได้วะก็จะหาเงิน50,000ก็เอาเงิน10,000ไปอัพตัวอื่นก่อนดีกว่า บักหาเมยผมก็เลยทำการวางไอจ้ะแล้วก็ปั๊มตัวเงินแบบเบิ่มๆคือรืดอะ <laughs> ว่าต้นเกมแม่งอยู่หมัดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าแต่ละตัวละครนั้นก็แสนจะตึงเชี่ยๆเลยทีเดียว ที่สำคัญเลย full power มันเดินช้านะครับผม เลือดเรานั้นก็แสนจะเยอะมากๆ
5 minutes later.
เอาแล้วในช่วงเวลาสุดตึงที่เราเก็บตัวเงินได้อย่างอยู่หมัดใน wave ที่ 42 ตอนนี้ผมได้เก็บตัวเงินก้อนสุดท้ายในการอัพเบจิต้า 4,650,000 นะครับ ตอนนี้เบจิต้าของเรานั้นจะชาร์จบอลเกงกิได้แล้ว ที่สำคัญเลยเราต้องอัพเบจิต้าตัวนี้ก่อนให้มันตันเพราะว่าเราจะได้ชาร์จบอลเกงกิตั้งแต่แรก และนี่คือเบจิต้า damage สุดอลังการ 127 ล้าน damage และระยะของเขาที่แสนจะไม่ค่อยเห็บสู้กับเบจิต้าตัวนี้ไม่ได้นะครับเบจิต้าตัวนี้มัน Full LE เว้ย แม่งตึงก็ตรงนี้แหละว่า เอาละครับเบจิต้าตัวนี้จะพังงาดให้ทุกคนเห็นแล้ว เตรียมตัวใส่แว่นกรองแสงให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นสายตาคุณอาจจะพังทลายลงไปได้นะครับ ไม่ <laughs> ใช่อะไรนะ คือ skill ปล่อยลงมามันก็เท่นะเว้ยดูเนี่ย แล้วก็ปล่อยลง ไอ้เหี้ย skill 7ดาวแม่งโคตรเท่เลยชิบหายในตอนนี้ผมจะทำการอัปเกรดเบจิต้าตัวนี้ ให้หลายคนเป็นประจักษ์สายตาว่ามันแสบตาขนาดไหนถามใจเธอดู ไอ้เหี้ยน้ำลายกระเด็นในสัตว์ <laughs> ดูดิเชี่ย Full LE โคตร big บัมใหญ่มากโอ้โหเป็นตัวละครที่ใส่ orb ระยะได้แบบคุ้มค่าสุดๆแล้ว ระยะมันโคตรพ่อเลยทีเดียว สุดยอด แสบตาเฮียแต่ถ้าคิดดูว่าผมวางครบ8ตัวแล้วล่ะเนี่ย สายตาผมไม่พังไปเลยเหรอโอ้ my god ใน wave ที่70นี่มันอะไรกันตอนนี้สายตาผมเพิ่มแล้วแบบบลังทลายแบบ ในการรวมพลังของเบจิต้าทั้ง3ตัวนั้นมันเป็นอะไรที่ตึงมากๆตอนนี้ damage ของผมนี่ก็ล่อไปไกลเลยนะครับ 100B ไอ้เชี่ยเยอะมากเลยนะ คือเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะเยอะมากๆผมเลยทำการที่ปิด Animation Effect ลงมานิดนึงโอ้ขนาดกูปรับ low แล้วกูยังไม่พ้นการลำแสงแสบตามึงแล้ววะเนี่ยเฮ้ยไม่นะ ไอ้ยาแสบชิบหายผมเลยทำการที่จะปิด Animation Effect ออกไปซะเพราะว่าผมไม่ไหวอีกแล้วและนี่ก็คือโคตรมหาทีมยืนเฉยๆแบบ ยืนโง่ๆเลยรอกด skill ก็พอแล้วนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่ wave กันเลยทีเดียวฮะ เชี่ยตอนนี้ไปได้74แล้วครับแม่งโคตรตึงเลย พลังขึ้นเตาทางฝั่งของลิงแดงเราจะวางลิงแดงไว้แบบเยอะมากๆให้ครบ8ตัว ขายทิ้ง แล้วก็วางลิงแดงตรงนี้ให้ครบทั้ง8ตัวละครครับผมเอาละครับพอวางครบแล้วเราก็จะมาซูมดูหน้าพี่เตี้ยหมาตื่นก็ขึ้นมาหอนเรียงกัน3ตัวแบบโคตรตึงและแคปให้ลูกหลานรับชม เอ้ยตึงเฮียเลยทีเดียวตึงจะลองเฮียดูระยะเห็บหมาของเขาตรงนี้ระยะเห็บหมาพออัพไปไกลๆก็เป็นกลวยหมา <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรกว้างอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่กับ Full LE กับวงกลมๆแบบเบิ่มๆอ่ะ ก็คือว่าระดับกลางๆแล้วกันนะครับมันก็ไม่ค่อยบิ๊กเท่าไหร่ ด้วย damage ของเขา 7.62 ล้าน แล้วก็ในความเร็วการตี 6 ก็ถือว่าเร็วนะ เร็วนะครับตี2รอบก็14ล้านเทียบกับรอบเดียว100กว่าล้านเนี่ยก็แต่มันมี8ตัวไงมันก็ต้องตึงกันธรรมดานะครับตอนนี้จะ เข้าสู่ wave ที่80แล้วผมจะทำการวิ่งวนแล้วก็อัพเบบีเบจิต้าให้ตันให้หมดนี่แน่และตรงนี้ว่าไงตรงนี้ยังไม่ตันเลยนี่นาและตอนนี้ใน wave ที่81ตัวละครนั้นมักจะหลุดมาไม่ได้เลยนะครับผ่านช่องที่2 1 2 3แล้วก็ตัวระเบิด หายไปในยกยงและตอนนี้ 138% ครับถ้าเราเก็บได้ถึง 200% เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โคตรเทพโคตรโหดโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวแต่ว่าคงจะไม่ถึงนะบ้านน่าจะแตกก่อนตอนนี้นะครับ ใน wave ที่ 83 ครับผม แบบโคตรจึงกันเลยทีเดียวผมจะทำการ วาง slow ไว้เลี้ยงตับกันแบบตรงนี้นี่เลี้ยงไว้เลยครับตุบตุบตุบเลี้ยงไว้เลยตึ๊บ ตรึบนี่บอกคำนี้ว่าโดน slow แบบเบิ่มๆแล้วก็ตรงนี้อีกปั๊บแล้วก็จะมีโคลนแตกอีกตรงนั้นอีกนะฮะวางตรงนี้ก่อน นี่ครับโดนไว้แล้วก็ทำการอัปเกรดนะครับตรงนี้เรียงกันอัปเกรดตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ตรงนู้น ตรงนู้นตอนโคลนระเบิดนะครับมันจะได้ติด slow พอดี แต่โคลนจะระเบิดตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ถ้าโคลนระเบิดข้างหลังนั้นเราก็ขี้เกียจย้ายแล้วก็ยอมรับชะตากรรมชีวิตบ้านระเบิดไปซะ
กูนึกว่าเจ๋ง
นะครับ นั่นแหละ แต่ตอนนี้ผมก็ทำการอัปเกรดแบบเบิ่มๆคือเลยและตอนนี้ครับเรียงหน้ากระดานเรียงเป็ดมาแบบนี้ใน wave ที่90แน่นอนจะเข้ามาแล้วใน wave ที่90มาเลยสิครับและตอนนี้อัปเกรดลิงไปก่อนลิงมันเหงาหงอยหงอยเหงาละ มันร่ำร้อง <laughs> คิงคองลิงมันร่ำร้องแล้วนี่ครับนี่ก็อัปเกรดเอาดิฮะ ก็มาดิครับแบบเบิ่มเบิ่มคือลือนะนี่ครับอัปเกรดเข้าไปฮะตอนนี้ขาดอีก แค่ 200,000 เท่านั้นตัวนี้ก็จะตันเป็นตัวสุดท้ายแล้วใช่ป่าวะตัวสุดท้ายป่าวะ น่าจะใช่แหละเอาละครับท่านผู้ชมใน wave ที่91แบบเบิ่มๆคือลือนะ ก็มาดิครับพวกลูกกระจอกทั้งหลายโดน damage ของเบจิต้ามาตื่นเตี้ยมาหอนไปซะเอาละฮะตาเอ้ยเหลือตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายยังไม่ตันครับและตอนนี้นะฮะในการอัปเกรดตัวสุดท้ายของเบเบ้เบจิต้า ก็จะเป็นอะไรที่โคตร perfect แล้วเหลือแต่โกคูนะครับโกคูยังไม่มาเนี่ย เราจะนับว่านี่เป็นโกคูแบบวะก็ไม่ดีนี่มันเป็นเบจิต้าไงคือขึ้นบนไหล่ก็เป็นเบจิต้าแล้วอ่ะเราต้องรอโกคูที่มันตึงกว่านี้มาเว้ย เราถึงจะทำโคตรอภิมหาทีมโกคูได้เข้าใจหรือเปล่าคือตอนนี้มันยังไม่ตึงไงโกคู7ดาวยังไม่มีสักตัวเลยนี่ว่าตอนนี้ <laughs> ใช่โกคู7ดาวยังไม่มีสักตัวเลยนี่ว่าตอนนี้เป็นเบจิต้าหมดเลยนี่อัปเกรดไปสินี่ เนี่ยตอนนี้ก็ตันหมดแล้วครับระหว่าง 3B สุดเตี้ยสุดตึงสุดอันตรายใน wave ที่95เรียงหน้าเป็นเป็ดแล้วเรียงหน้ากระดานเรียงเป็ดแล้วโดน damage อันแสนรุนแรงตายห้าตายหูตาย ตัวนี้ยังเรียงอ่ะ พูดเหี้ยอะไรตายแล้วตายนะครับ ตาย97 wave แล้วว่ะทุกคน และตอนนี้ชาร์จบอลกันกี่อยู่ที่ 180% ฮะ ก็มาดิครับเอาละครับตอนนี้เริ่มจะเหนียวครับเริ่มเหนียวคือบงเบิ่มๆก็แค่โดนแค่ส่วนนี้นะครับฟู LE ก็โดนหมดเลยนะฮะเป็นอะไรที่เบิ่มจริงๆและตอนนี้ถึงขั้นจะขีดกันแล้วนะ <laughs> ไอ้เหี้ยจะขีดแล้วเหรอตอนนี้ครับจึงว่าจะต้องกดระเบิดแล้วโคนวิ่งมาตรงนี้อ้าวชิคหายแล้วถ้าโคนระเบิดปุ๊บพุ่งเข้าบ้านกูบ้านกูแตกแน่นอน <laughs> ไม่ไหวแล้วตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวต้องทำใจกดระเบิดครับตูมแล้วก็โคนวิ่งเข้าไปพังบ้านเป๊ะ
กูนึกว่าเจ๋ง
ใน wave ที่99พอดีเป๊ะเลขสวยนะครับ99และดู damage ข้างบนที่ทำได้ดิครับ มันเป็นอะไรที่ ตึงตาตึงใจแบบตึงตึงจริงๆนะครับเนี่ย damage เท่าไหร่วะเฮ้ยซูมดิซูมเฮ้ย และตอนนี้ damage ที่ทำได้ก็อยู่ที่600